ๆ จุดสำคัญสำคัญก็คือจุดที่คุณ mark ตรงนี้ไว้ นะซึ่งตำแหน่งจุดเนี้ยเราจะให้เป็นมุมเท่ากับศูนย์องศา หรือจะเป็นศูนย์เรเดียนก็ได้ แล้วแต่จะใช้ นะจุดสุดท้ายตรงนี้ก็คือมุม สามร้อยหกสิบ องศา หรือจะเป็นเท่าไหร่ก็ได้ สองพายเรเดียนก็ได้ นะจุดนี้คือมุมกี่องศา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา หรือก็คือพายเรเดียน จุดนี้คือมุม เก้าสิบ องศา หรือก็คือพายส่วนสองเรเดียน จุดนี้ก็คือ สามส่วนสองพาย หรือก็คือ สองร้อยเจ็ดสิบ องศา นะฮะนี่เป็นพิกัดคร่าวๆ หรือเฟสคร่าวๆ บนคลื่นหนึ่งลูกนะเราจะให้มันละเอียดกว่านี้ก็ได้ เช่น กึ่งกลางระหว่าง ศูนย์ กับ เก้าสิบ ก็เป็น สี่สิบห้า หรือ หกสิบ อาจจะขึ้นมานิดหน่อย อะไรก็แล้วแต่ แต่นี่คือพิกัดอ้างอิงที่เราคุ้นเคย นะฮะเป็นการกำหนดตำแหน่งของจุดต่างๆนะฮะ บนคลื่นหนึ่งลูก ประเด็นก็คือ ในเนื้อหาเรื่องคลื่นสมัยม ห้า เนี่ย มันจะมีทั้งการหาค่าเฟสของ คลื่นลูกเดียวกัน หรือคลื่นคนละลูก นะฮะ เช่นถ้าเป็นกรณีของคลื่นลูกเดียวกัน อาจจะเป็นการหาค่าความต่างเฟส ในสองตำแหน่ง ของคลื่นลูกเดียวกัน เช่น นะฮะ เราอาจจะมีคลื่นอยู่อ่าหน้าตาเป็นแบบนี้ในหนึ่งขบวนหรือหนึ่งลูกคลื่น ตรงนี้อาจจะมีเฟสเป็นไฟหนึ่ง ตรงนี้อาจจะมีเฟสเป็นไฟสอง เขาอาจถามแล้วว่าเฟสสองจุดนี้ต่างกันเท่าไหร่ ซึ่งปกติเราแทนด้วยค่าเดลต้าไฟ นะฮะ ซึ่งมันจะมีสูตรคำนวณ ในการหาความต่างเฟส ของ จุดสองจุดบนคลื่นลูกเดียวกัน ถ้านักเรียนจำได้ ความต่างเฟสอันเนี้ยมันจะมาจาก สามร้อยหกสิบ องศาคูณเดลต้า x ส่วนแลมดาหรือ สอง พายเดลต้า x นะส่วนแลมดาก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าเธอจะตอบเป็นองศาหรือตอบเป็นเรเดียน นะโดยมีเดลต้า x เข้ามาเกี่ยวข้อง เดลต้า x คืออะไร ก็คือระยะห่างระหว่างจุดสองจุดนี้ว่าห่างกันเท่าไหร่ อันนี้คือเนื้อหาคำนวณที่เราคุ้นเคยตอนเราเรียนม ห้า นะนอกตำรานิดนึงนะฮะเพราะปกติเนื้อหาตรงนี้ในหนังสือม ห้า ก็ไม่มี นะฮะ แต่เราก็สอนกันไปบ้างแล้วนะฮะและจริงๆแล้วความต่างเฟสที่เป็นเนื้อหาคำนวณ ก็จะมีอีกประเด็นหนึ่งเหมือนกัน เช่น ในคลื่น ลูกเดียวกัน แต่ณเวลาที่แตกต่างกัน เช่นณเวลา ตำแหน่งเดียวกัน เช่นตำแหน่งนี้ อ่า เวลา ที หนึ่ง ตัวกลางอาจจะมีเฟสเป็น ไฟค่าให้หนึ่ง แต่เมื่อเวลาเปลี่ยนไป คลื่นเกิดการเคลื่อนที่ เปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นสีแดง นะฮะ ตำแหน่งนี้อาจจะมีการเปลี่ยนมุม จากมุมสีน้ำเงิน เป็นมุมสีแดง ซึ่งมุมสีแดงอันนี้อาจจะเป็นเฟสค่าที่สองที่เวลา ที สอง นะก็คือเป็นตำแหน่งเดียวกัน แต่คนละเวลากัน นะฮะมันก็จะมีสูตรในการหาความต่างเฟส ระหว่างสองตำแหน่งนี้ ณ ตำแหน่งนี้คนละเวลาก็คือ สามร้อยหกสิบ องศาคูณ f delta t หรือจะกลายเป็น สอง พาย f delta t ก็ได้ นะฮะนั่นคือการหาค่าความต่างเฟส นะฮะ บนตำแหน่งเดียวกันแต่คนละเวลากันเมื่อ delta t ตัวนี้มันคือผลต่างระหว่างเวลาครั้งที่สองกับเวลาครั้งที่หนึ่ง คร่าวๆครับ นะฮะนั่นคือเนื้อหาคำนวณ นะฮะแต่ เนื้อหา ของเฟสที่จะเอามาใช้จริงๆในม หก ในหัวข้อไฟฟ้ากระแสสลับ จะเน้นแค่เนื้อหาบรรยาย นะฮะ ก็คือ กราฟคลื่น นะฮะ ที่เราจะเจอกันนะฮะเช่น นะฮะ เราอาจจะมี คลื่น นะอยู่สองลูก ที่มีความแตกต่างกัน นะแล้วแต่อันนี้จะเป็นฟังก์ชันกับเวลาก็ได้ นี่จะเป็นค่าอะไรก็แล้วแต่ สมมุติอ่านี่คือกราฟหนึ่งเป็นกราฟสีน้ำเงิน นี่เป็นอีกกราฟหนึ่งอ่าครูให้กราฟสีน้ำเงินเป็นกราฟอันที่หนึ่ง ครูให้กราฟสีแดงเป็นกราฟอันที่สอง นะฮะครูยังไม่พูดถึงนะครับว่ากราฟน้ำเงินกราฟแดงมันคือค่าของอะไร นะฮะแต่มันเป็นลักษณะของกราฟคลื่นที่เป็น sine curve เหมือนเหมือนกัน นะฮะจุดเนี้ยมันจะเอามาใช้กับการเรียนไฟฟ้ากระแสสลับ นะฮะถ้าครูถามเธอว่า กราฟสองกราฟเนี้ย เฟส ต่างกัน กี่องศา นะฮะ และ ใคร นำใคร กราฟหนึ่งกราฟสองใครมีเฟสนำนะแล้วต่างกันกี่องศา เอาละอ่ะเรามาลองดูกันนะฮะบางคนจะตอบได้แล้วฮะข้อนี้สบายๆเนื้อหาง่ายๆนะฮะ คือวิธีการดูความต่างเฟสจริงๆแล้วเรื่องความต่างเฟสเนี่ยมันมีมาแล้วตั้งแต่เนื้อหาของม สี่ คือกราฟ Simple Harmonic นะฮะเดี๋ยวจะพูดให้ฟังอีกทีหนึ่งแต่ว่าเอาตรงนี้ก่อนเอาอันนี้ก่อนว่านักเรียนจะเห็นได้ว่ากราฟทั้งสองกราฟเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงไม่พร้อมกันหรือพูดง่ายๆว่าเฟสมันไม่ตรงกัน นะฮะมันมีความแตกต่างกัน และก็ไม่ได้ตรงข้ามกันด้วย ซึ่งตอนเราเรียนม ห้า เนี่ยเราจะเจอคำใหญ่ๆคือเฟสตรงกันและเฟสตรงข้ามกันเป็นหลัก แต่จริงๆ กราฟคลื่นอาจจะมีเฟสต่างกันเป็นมุมค่าใดค่าหนึ่งก็ได้ที่ไม่จำเป็นต้องตรงกันหรือตรงข้ามกันโดยตรง ในกรณีของโจทย์ข้อนี้เราจะพบว่า กราฟอันที่สองฮะ นะฮะจะมีเฟสนะนำนะฮะกราฟอันที่หนึ่ง เก้าสิบ องศา โอเคนะฮะคือต่างกัน เก้าสิบ องศาและสองนำหนึ่งสีแดงฮะจะมีเฟสนำกราฟสีน้ำเงิน ใช้อะไรเป็นตัวบอกนะฮะก็คือวิธีการดูความต่างเฟสของกราฟคนละลูก เธอจะดูตรงไหนก็ได้ แต่ต้องดูที่ตำแหน่งเดียวกัน จะเอาตรงไหนก็ได้จุดเริ่มต้นก็ได้ตรงนี้ก็ได้ตรงไหนก็ได้เช่นถ้าเรามองที่จุดตั้งต้น เราจะพบว่ากราฟสีน้ำเงิน เริ่มต้นที่มุมศูนย์องศา ส่วนกราฟสีแดง เริ่มต้นที่มุมเก้าสิบองศา นะฮะมันมายังไงครับ นะนักเรียนคงจำได้จากหน้าที่แล้ว ใช่ไหมครับเรามีการกำหนดนะพิกัดของเฟสอ้างอิงในคลื่นหนึ่งลูก อยู่ที่ว่าเราจะใช้มุมเป็นองศาหรือมุมเป็นเรเดียนก็แล้วแต่จุดนี้คือมุมศูนย์นี่มุมเก้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยหกสิบ นะฮะมันพอเรามาดูกราฟอันนี้เช่นเราดูที่จุดเริ่มต้นเลย กราฟสีน้ำเงินก็จะเริ่มต้นที่มุมตรงนี้เลยก็คือศูนย์องศา แต่กราฟสีแดงเริ่มต้นที่สันคลื่นถ้าเราดูจากพิกัดอ้างอิง ตำแหน่งนี้คือมุมเก้าสิบองศา เราก็จะเห็นว่ากราฟสีแดงนั้นนะนำกราฟสีน้ำเงินและต่างกันอยู่เท่าไหร่ด้วยเก้าสิบองศา นะทำนองนี้เป็นต้น ถามว่าดูที่จุดอื่นได้ไหมก็ได้ฮะเช่นตำแหน่งนี้ก็ได้ ถ้าเราดูที่ตำแหน่งนี้ตำแหน่งแนวนี้ สีน้ำเงินเนี่ยเริ่มที่มุมเก้าสิบองศา แต่สีแดง อยู่ตรงนี้มันคือมุมเท่าไหร่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเมื่อเราไปเทียบกับเฟสอ้างอิง จากหน้าที่แล้ว เห็นไหมครับ นะฮะเราก็เห็นว่าแดงก็จะนำน้ำเงินอยู่ เก้าสิบ องศาเช่นเดียวกัน นะหรือ นะอันนี้คือจะเอามาใช้กับไฟฟ้ากระแสสลับนะฮะระหว่างกระแสกับความต่างศักย์หรืออ่าหรือนะตอนเราเรียนม สี่ ฮะ Simple Harmonic Motion นะฮะ เท้าความให้ฟังนะฮะ นะมีกราฟอยู่สามกราฟอ่าผู้เขียนอาจจะแยกคนละแกนก็ได้นะคนละแกนกันแล้วกัน นะเขียนแยกกันคนละแกน นะจริงๆอาจจะเขียนทั้งสามกราฟอยู่ในแกนเดียวกันก็ได้แต่ว่าต้องใช้ปากกาคนละสี โอเคอันนี้กูเขียนเป็นกราฟสาม อันก็แล้วกันนะฮะ นะอันเนี้ย ตอนเราเรียน Simple Harmonic อ่ะมันจะเป็นกราฟแรกคือกราฟตำแหน่ง x กับเวลา ในหนึ่งคาบ นะฮะกราฟอันที่สองจะเป็นกราฟความเร็วกับเวลา กราฟอันที่สามจะเป็นกราฟความเร่ง กับเวลา นะฮะ ปกติแล้ว กราฟ ตำแหน่ง อ่ามันจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ กราฟ ความเร็วจะเป็นแบบนี้ กราฟความเร่ง จะเป็นแบบนี้ นะซึ่งทั้งสามกราฟเนี้ย นะมันไปโยงกับสมการของการเคลื่อนที่ไงฮะนักเรียนคือ x มันจะมาจาก a sin omega t v จะมาจาก omega a cos omega t และความเร่ง a จะมาจากลบ omega กำลังสอง a sin omega t นะเมื่อได้เอาสมการมาพลอตกราฟมันก็จะได้กราฟหน้าตาเป็นแบบนี้ออกมานะซึ่ง นะ สิ่งที่เราถามเราได้ก็คือความต่างเฟสของทั้งสามปริมาณทั้ง x ทั้ง v ทั้ง a เนี่ยว่าแตกต่างกันเท่าไหร่เช่น ถ้าดูจากกราฟ ตำแหน่งเริ่มต้นก็ได้ x เริ่มที่มุมศูนย์องศา v เริ่มที่มุมเก้าสิบองศา และความเร่งเริ่มที่มุมหนึ่งร้อยแปดสิบองศา เราก็จะเห็นว่า ความเร็วฮะ จะมีเฟสนำการกระจัดเก้าสิบองศา ความเร็ว นะฮะจะมีเฟสนำการกระจัดเก้าสิบองศา ความเร่งก็จะมีเฟสนำความเร็วเก้าสิบองศา แต่ในขณะเดียวกัน ความเร่งฮะจะมีเฟสนำการขจัด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ซึ่งอาจจะเรียกมันว่าเฟสตรง ข้ามกันก็ได้ นะฮะ นี่ฮะนั่นก็เป็นเนื้อหาของความต่างเฟสที่เราเคยเจอบ้างในระดับม สี่ นะฮะมาจากเรื่องของคลื่นก่อนว่าเฟสคืออะไรมีการกำหนดพิกัดอ้างอิง มีทั้งปัญหาการคำนวณและปัญหาบรรยาย นะฮะแต่อย่างที่บอกว่าเราจะเน้นแค่บรรยายก่อนนะฮะโดยเฉพาะยิ่ง นะฮะ คนละปริมาณกันนะฮะหรือคนละคนละค่ากันแล้วก็พอเอามาพอดกราฟจะเป็นการเน้นหาค่าความต่างเฟสของปริมาณนู้นปริมาณนี้อะไรออกมา โอเคนะครับ และนี่คือเรื่องของเฟสนะฮะในเรื่องของคลื่น ที่จะจับเอามาใช้ นะฮะกับการเรียน ของม หก เทอมหนึ่ง และจริงๆเรื่องคลื่นเนี่ยไม่ได้จบแค่ม หก เทอมหนึ่งนะฮะม หก เทอมสองมันจะมีเรื่องของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าด้วย นะมีเรื่องของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งมันจะมีการพูดถึงเฟสระหว่างสนามไฟฟ้าสนามแม่เหล็กอะไรด้วย นะฮะมันก็ไปใช้ประกอบได้นะครับตรงนี้ โอเคนะฮะส่วนสมบัติของคลื่นเราคงไม่ต้องพูดถึงเพราะว่ามันไม่ไม่ไม่ค่อยเกี่ยวกับเนื้อหาของม หก โดยตรง เอาละมีเนื้อหาอะไรต่ออีกนิดนึงนะฮะเหลืออีกประมาณ สองสาม เรื่องฮะนิดหน่อยนิดหน่อย นะ จะเป็นเนื้อหาของม ห้า เทอมสองบ้าง นิดหน่อยสิบนาที นะครับนะฮะ พยายามสรุปให้เห็นว่าอะไรเราเรียนอะไรกันมาแล้วบ้างนะอ้าวละ ไฟฟ้า กระแสตรง เออ เฮ้ยม หกจะเรียนไฟฟ้ากระแสสลับ แต่ทำไมมันมีกระแสตรงเข้ามาเกี่ยวด้วยวะมีฮะนะฮะปัญหาโจทย์ของแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันมีเนื้อหาของไฟฟ้ากระแสตรงเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ สองสาม เรื่องด้วยกัน นะฮะเรื่องแรกเลยก็คือ กฎของโอห์มอ่า จำได้นะครับนะฮะที่เราจำเป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรครับ V I R V แทนค่าคอตสใช่ไหมครับความต่างศักย์ มีหน่วยเป็นโวลต์ R แทนค่าคอตท ความต้านทาน มีหน่วยเป็นโอห์ม แล้ว I แทนค่ากระแสไฟฟ้าหน่วยเป็นแอมป์แอมแปร์ นะฮะ คงจำได้นะครับว่าสูตรเนี้ยมัน จะเอาไปหาอะไรก็ได้ จะไปหาความต่างศักย์ V เอา I คูณ R ก็ได้ใช่ไหมครับจะหากระแสไฟฟ้าก็อาจจะหาจาก V ส่วน R หรืออาจจะหา R จาก V ส่วน I ก็แล้วแต่ นะฮะนั่นคือกฎของโอห์มในวงจรไฟฟ้ากระแสตรง นะฮะ เรื่องที่สองเลย นะฮะก็คือ วงจรไฟฟ้า นะฮะ ในเนื้อหาวงจรไฟฟ้าเนี่ยถ้าเธอจำได้ก็คือมันจะมีเรื่องการต่อเซลล์อ่าซึ่งอาจจะเป็นการต่อหลายๆเซลล์อะไรก็ได้ นะฮะมีหลายๆเซลล์ต่อกันอยู่เป็นซิกมา E จริงๆการต่อเซลล์เนี่ยมันจะมีทั้งการต่ออนุกรมการต่อขนานหรือการต่อแบบผสมอะไรก็ได้ นะฮะแล้วเราเอาเซลล์ไฟฟ้าที่เอามาต่อกันเนี้ยไปต่อกับความต้านทานภายนอก เพื่อให้ง่ายครูใช้คำว่าซิกมา R ใหญ่ เพราะในความเป็นจริงมันอาจจะไม่ได้มี R ใหญ่แค่ตัวเดียวมี R หลายๆตัวต่ออนุกรมต่อขนานต่อผสม เพื่อให้เราหาค่า R รวมออกมานะครับ นี่เป็น R เล็กนะฮะมันจะมีสูตรอยู่สูตรหนึ่งก็คือการหากระแสไฟฟ้าหลักของวงจร ซึ่งกระแสไฟฟ้าหลักจะออกมาจากขั้วบวก นะฮะ อ่านี่คือกระแสไฟฟ้าหลักของวงจรออกมาจากขั้วบวกของเซลล์ ซึ่งไอ้ I ตัวเนี้ยมันจะหาจากซิกมา E ส่วนซิกมา R ใหญ่บวกซิกมา R เล็ก นะนักเรียนคงจำได้นะครับว่าตัวแปร E คืออะไร E คือแรงเคลื่อนไฟฟ้าของเซลล์ ใช่ไหมครับแรงเคลื่อนของเซลล์แต่ละเซลล์เอามารวมกันเป็นโวลต์ R คือความต้านทานภายนอก R เล็กคือความต้านทาน ภายใน นะฮะความต้านทานภายในซึ่งอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ นะฮะแต่สูตรนี้คือสูตรในการหากระแสไฟฟ้าหลักของวงจรที่ออกมาจากขั้วบวกของเซลล์ นะครับนะมันก็อาจจะเอามาประยุกต์ใช้กับวงจร ของแม่เหล็กไฟฟ้าฮะมีอยู่ครับในเนื้อหาเธอจะเจอเอง นะฮะนั่นคือ เรื่องของไฟฟ้ากระแสตรง นะฮะส่วน อีกสองเรื่องฮะ เรื่องที่สาม ก็คือกำลังไฟฟ้า power นะฮะกำลังไฟฟ้านะฮะ นะในกรณีของกระแสตรงซึ่งกำลังไฟฟ้าตัว P ตัวเนี้ย มันจะมีสูตรหลายๆสูตรด้วยกันก็คืออาจจะมาจากพลังงานไฟฟ้าหารด้วยเวลา จำได้นะครับพลังงานหน่วยเป็นจูล นะ T คือเวลาที่เป็นวินาที กำลังออกมาก็จะเป็นจูลต่อวินาทีที่เราใช้ย่อว่าอะไรนั่นเองวัตต์ เสร็จแล้ว การหากำลังไฟฟ้านั้น นอกจากจะหาจากพลังงานที่เป็นจูลหารด้วยเวลาแล้วมันยังสามารถปรับเปลี่ยนตัวแปรเป็นอะไรได้อีก I คูณ V เป็น I กำลังสองคูณ R และเป็น V กำลังสองส่วน R <coughs> นะ คงจำตัวแปรได้นะครับ I แทนอะไรกระแสไฟฟ้าหน่วยเป็นแอมแปร์ V คือค่าความต่างศักย์หน่วยเป็นโวลต์ R คือค่าความต้านทานหน่วยเป็นโอห์ม นะนั่นคือสูตรในการหากำลังไฟฟ้า นะฮะ แต่สูตรนี้คือกำลังไฟฟ้าในกระแสตรงนะครับนะฮะเธอเรียนไฟฟ้ากระแสสลับมันก็จะมีการหากำลังไฟฟ้าของกระแสสลับเหมือนกัน นะฮะแต่สูตรมันจะแตกต่างกว่าตรงนี้เล็กๆน้อยๆและสูตรสุดท้ายเรื่องที่สี่ครับก็คือพลังงานไฟฟ้า นะฮะจริงๆพลังงานไฟฟ้าเนี่ยมันจะใช้ในสองเรื่องเลยทั้งเรื่องของพลังงานความร้อนในเรื่องของแก๊สด้วย นะฮะทั้งเรื่องของการสูญเสียกำลังไฟฟ้าของหม้อแปลงอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จริงๆพลังงานไฟฟ้าก็จะต่อเนื่องจากกำลังนะเมื่อกำลังเท่ากับพลังงานหารด้วยเวลาใช่ไหมครับย้ายสูตรกลับพลังงานออกมาก็จะกลายเป็นกำลังที่เป็นวัตต์คูณกับเวลาที่เป็นวินาทีแค่ย้ายค่า และจากความสัมพันธ์ตรงนี้ เปลี่ยนได้อีกกลายเป็นอะไรครับ I V T เพราะ P คือ I V คูณ T เข้าไปกลายเป็น I กำลังสอง R T กลายเป็น V กำลังสองส่วน R คูณกับ T แล้วพลังงานออกมาหน่วยเป็นอะไรครับจูล นะจริงๆแล้วเรื่องตรงนี้เราเพิ่งจบกันไปในม หกไอ้โทษม ห้า เทอมสองที่ซ้ำไป นะแค่ สี่ห้า เดือนนี่เอง ตอนกุมภาที่เราสอบปลายภาคแล้วก็เรียนเนื้อหาตรงนี้กันไปนะครับนะทั้งหมดเนี้ยมันก็จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับแม่เหล็กไฟฟ้าที่เราจะเรียนกันในเนื้อหาของม หก โอเคครับนะฮะนี่คือพยายาม สรุปนะฮะความรู้ต่างๆนะฮะของม สี่ ม ห้า เนื้อหาต่างๆที่จะเอามาเกี่ยวข้องกับเนื้อหาของม หก ในเทอมหนึ่งจริงๆแล้วเทอมสองก็เป็นแบบนี้นะฮะมันก็จะมีความเกี่ยวโยงกับต่างๆเท่านั้นแหละนะครับ เอาละก็การทบทวนเนื้อหา นะฮะฟิสิกส์ นะฮะของ ชั้นก่อนหน้านี้ทั้งม สี่ ม ห้า เพื่อเอามาใช้กับเนื้อหาของม หก ก็คงจะมีอยู่แค่นี้แหละครับนักเรียนนะฮะก็ เอ่อคงไม่มีอะไรแล้วนะฮะ นะก็คงจะจบอยู่แค่นี้นะฮะส่วนมีปัญหาอะไรนักเรียนสามารถนะฮะติดต่อนะฮะมาปรึกษาอาจารย์แต่ละท่านได้นะครับว่า เนื้อหาตรงไหนที่ไม่เข้าใจหรือสอนเร็วเกินไปนะฮะนะอาจจะให้ทวนอะไรใหม่ก็ได้ก็บอกมาก็แล้วกันโอเคครับสวัสดีครับ